ราคาไม่ถึง 20 3-4 กิโลเนี่ย ราคาแค่ 50 หยวน ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมา unbox พัสดุ EP 2 กันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีพัสดุบางส่วนที่เราแกะไปแล้วเยอะมากนะคะ แต่ว่าเราลืมถ่ายคลิปไว้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะมา unbox กันนะคะ นี่นะคะทุกคนพัสดุที่เราเพิ่งแกะไปเมื่อกี้นะคะ บอกเลยว่าเยอะมากแต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ นี่ก็จะเป็นเรซินนะคะ เรซินเรืองแสงที่มันฮิตๆใน TikTok แล้วก็อุปกรณ์ทำกิ๊บติดผม DIY แล้วก็กองนี้นะคะก็จะเป็นพัสดุที่เรากำลังจะ unbox ตอนนี้นะคะ แล้วกล่องใหญ่ๆ อันนี้ก็คือสั่งมาจากจีนนะคะ เราจะเริ่มแกะจากชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เคสคิตตี้ เฮ้ย น่ารักอยู่เนาะ ชิ้นต่อไป คืออะไร อุ้ย เป็นซองที่เอาไว้ใส่พวก gift shop นะคะ อันนี้เรามาใส่ gift shop ชิ้นนี้จะเป็นอะไร อ๋อ อันนี้ก็คือเอามาใส่ gift shop เหมือนกัน มันจะเป็นถุงใส่แบบนี้ เอ๊ะ ไม่ใส่สิ เออ นั่นแหละ มาที่ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นใหญ่ ก็คือเขาห่อมาแบบหนาแน่นมากอะ เวลาแกะคือแบบยากมาก อุ๊ย ทุกคน อันนี้คือวิกผม สีน้ำเงิน เฮ้ย มันดีอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ละกัน เฮ้ย มันแบบเนียนนุ่มมากอะ มันแบบไม่โป๊ะนะ ดูสิ ความหน้าม้าเอยอะไรเอย โอ้ย น่ารักน่ารัก ไว้เดี๋ยวเราค่อยใส่ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเราขอแกะชิ้นต่อไปก่อน ชิ้นนี้หนักมาก เรามาดูกันว่ามันคืออะไร เพราะว่าเราอะสั่งของมาหลายอย่างแล้วเราก็แบบว่าจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมาบ้าง เพราะว่าตอนแบบรอของจากจีนมันก็ค่อนข้างที่จะนานมาก ก็คือเป็นอาทิตย์2อาทิตย์อะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าสั่งยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้อีกที อ๋อ อันนี้คือของหนูแฮมสเตอร์นะคะ ก็ว่าหนักมาก อันนี้จะเป็นที่พ่นแบบว่าให้มันไม่เหม็นอะ จริงๆที่ไทยก็มีเนาะ <laughs> นี่อันนี้จะเป็นอาหารเหมือนแบบพวกวิตามินซีอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยของหนูแฮมสเตอร์ พอดีว่าเราเพิ่งเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ก็เลยซื้อมาให้น้องกิน โอเคชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เบามาก ดูสิ แกะแบบ <laughs> อุ้ย อันนี้ก็อาหารหนูแฮมสเตอร์เหมือนกัน ถามว่าทำไมต้องซื้อจากจีนมาเลยก็เพราะว่าเธอดูสิ มันมีแต่แบบอะไรที่มันน่ารักน่ารักอ่ะ มันเป็นฟักทองให้หนูแฮมสเตอร์แคะเล่น โอ้ยน่ารักเนาะ โอเค ต่อไป ชิ้นนี้นะคะ ซองใหญ่มาก ซองดำมาเลย อ๋อ ฉันก็ว่าทำไมหนัก มันเป็นผ้าปูโต๊ะที่เอาไว้ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย ฉันซื้อมา2สี โอ้ยน่ารักอ่ะ สีก็คือตรงปกด้วย เออ เลิศเลิศเลิศ ไว้เดี๋ยวปูแล้วจะถ่ายมาให้ดู อันนี้คืออะไร อันนี้คือกระโปรง โปรงสีขาว โอ้ยน่ารักอยู่นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไมมันใหญ่จัง มันไซส์อะไรเนาะ เนี่ยแบบนี้ น่ารักอยู่ ต่อมานะคะชิ้นนี้ อันนี้ร้านจากไทยนะ ห่อมาแบบน่ารักมาก อ๋อ รู้แล้ว มันคือ ออยที่เอาไว้ทาผม ให้ผมแบบชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ย ให้ผมมีน้ำหนักบำรุงผมเสีย ผมเราแบบแห้งมาก ก็เลยต้องหาอะไรมาบำรุง โอ้ยน่ารักอะ ลาพันเซลปะ โอเค ต่อมาชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระโปรงมาจากร้านไทยเหมือนกันใน Shopee อุ้ยทำไมมันดูเล็กจังอะ แต่ว่ามันยืดได้อยู่ เอ้า ซักเป็นสีขาวเหรอ เห็นในรีวิวเขาเป็นสีน้ำตาลกัน เอ้ยไม่ใช่ สีเทา แต่ก็โอเคอยู่เนาะ ราคาไม่ถึง 20 บาททั้งหมดนี้นะคะ น่ารักมาก อันนี้นะคะจะเป็นวิกผมที่เราสั่งมาจากจีนนะคะ ราคาแค่ 50 หยวน ที่เป็นเงินไทยประมาณ 250 บาทนะคะ เป็นไงทุกคนบอกเลยว่าเนียนมาก เธอดูข้างหลังสิ แต่ว่าวันนี้มันอาจจะดูแบบแปลกๆนะคะ เพราะว่าเราแบบแต่งหน้าไม่ค่อยเข้ากับลุคนี้ สำหรับคลิป unbox พัสดุวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้สอนทำคลิปกดของจากจีนยังไง แล้วก็ใช้ชิปปิ้งไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคลิปถัดไปให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย